สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะจังหวัดอุเอ่อยโสธรนะคะตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็เริ่มทยอยมานั่งหน้าฮ้านกันแล้วนี่เห็นบ่เริ่มมาปูสาดกันแล้วนะจ๊ะพี่น้องค่ะโอ๊ยขออนุญาตเซตกล้องแป๊บหนึ่งเด้ออ่าจบแล้วพี่น้องคะนี่บรรยากาศสดๆหน้างานตอนนี้นะครับพี่น้องคะตอนนี้กำลังเช็คระบบแสงสีเสียงนะคะกำลังเช็คระบบแสงสีเสียงเด้อนี่เห็นบ่มาแล้วมาแล้วอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะแม่เนาะ
เตรียมพร้อมแต่กะหนาว
ค่ะเตรียมไว้แล้วเด้อปัญหามันหนาวกว่านี้อีก <laughs> อ้าวเห็นแต่เขาจังว่าบรรยากาศเบิ่งหมอลำเนาะหนาว
ถ้าฮ้อนมันโอ๊ยบ่คนหูคนหวย
ๆหนาวๆนั่งกอดกันนี่บรรยากาศนะจ๊ะหน้าฮ้านหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร <laughs> นี่เขากันอีกแล้วจ้านี่นี่โอ้ยมื้อนี้อากาศหนาวมื้อแรกเลยนี่แม่เอ้ยจ้าเห็นบ่เห็นบ่อยู่พี้เด้อ <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะหน้าเวทีนะคะสดๆตอนนี้นะคะนี่ที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะยโสธรเด้อมาให้กำลังใจกันได้ค่ะมื้อนี้ส้มฟรีตลอดสอดแจ้งจ้า
หนูว่าขายหยังนี่
ค่ะ มื้อนี้มื้อแรกบ่
นี่ว่าได้เจอวะ แม่กินปลาแดกบ่แม่อยากได้อันนี้แม่ก็สินึ่งดีอุ่นๆ
มื้อบ่มี เขาเขาเขาได้เฮ็ดยังไม่ผลิตเลยห่วย
เฮ็ดไหนเฮ็ดจังได๋แม่จังสิได้นี่
เขายังไม่
เขายังไม่แจก
อัน แม่น
ถ้าไม่แจกแม่จองหนึ่งตัวนะ
มันหมดอยู่ฤดูกาลนี้เขายังไม่ส่งมาเลย <laughs> วันนี้ไม่มีค่ะไม่ค่ะเอ๊
แล้วตอนมื้อนี้หนูขายปลาร้าบ่
สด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 จ้า มาให้กำลังใจกันได้นะคะพี่น้องจ๋ากับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ำคืนนี้อู้พี่แม่เขาได้มองนางดีเถอะเออเนี่ยเขาจังหวะแล้วแม่เนาะปูสารนางโต
ปีนี้ปีนี้มาหนองแฝกอยู่ใช่ไหม
อะไรนะคะ
ปีนี้มาหนองแฝกอยู่ใช่ไหม
หมายถึงมาลำนี่เหรอคะ
มาบ้านหนองแฝกอยู่ใช่ไหม
เดือนไหนอ่ะหนู
ที่ที่กายที่ที่เจอกันกาย
หนูยังไม่ หนูยังไม่รู้ ยังไม่เห็นคิวงานเลย เขายังไม่อัปเดตเลยค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเขาจ้างก็ต่อก็น่าจะมีอยู่นะ ก็ติดตามทาง
เห็นว่าสัญญาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อ แสดงว่าได้มาได้มาทางงานค่ะ ก็ต้องติดตามทางเพจเสียงวิหคไปเรื่อยๆแม่ เดี๋ยวเขาจะอัปเดตทางเพจ เพจเสียงวิหคหมอลำเสียงวิหคแฟนเพจ พี่น้องครับบรรยากาศเด้อ ว้าว คนมากันเรื่อยแล้ว อากาศสิเย็นเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้พี่น้องจ๋าเอ้าอย่าลืมนะจ๊ะเด้อ อย่าลืมใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่ผู้จ้างไหมพี่น้อง นี่ป๊าดมารอแท้พี่ บุ๊กวรายุทธจงอักษร โอ้ย ใส่ละลายเด้อ <laughs>